มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ อยากจะถอดหรือพัดลมตัวนี้นะฮะพัดลมแบบนี้นะครับ เพื่อนบอกว่า อ่าเบาะถอดไม่ออกนะครับ ก็ถามเข้ามา ผมก็อธิบายไม่ถูกนะฮะว่าจะถอดยังไงพอดีตัวนี้เขาจะต้องเปลี่ยนสายไฟอยู่แล้ว ก็เลยจะฉวยโอกาสแล้วตัวนี้นะครับ มาทำการถอดให้ดูว่ามันต้องถอดน็อตตรงไหนอย่างไรกันบ้าง ตามผมมาครับ นอนลง พัดลมนะคนยังไม่ต้องนอนนะ คนเดี๋ยวนอนที่หลัง ถอดรองเท้าก่อน เนี่ยมันจะมีเหล็กยื่นออกมาแบบนี้ นะครับเนี่ยเวลาเราถอดนะเราก็ นี้แล้วก็ดันลงนี้ ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไขน็อตสองตัวนี้ นะฮะก็เอานี้ออก ตรงนี้มันจะล็อกสายไฟอยู่ตรงนี้ นะฮะก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ความนี้ เอานี้ออก ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสวิตช์นะครับบางรุ่นนะฮะมันถอดแค่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนสวิตช์นะฮะ นี่นะบางรุ่นเปลี่ยนสวิตช์ถอดแค่ตรงนี้นะ แต่อันนี้เราก็ต้องถอดด้วยนะครับ ถ้าเราจะถอดตัว นี่ฮะ นี่บางรุ่นถอดสวิตช์นะฮะก็ถอดมาแค่นี้นะครับแล้วก็แซะตรงนี้ขึ้นมาเราก็จะเห็นสวิตช์นะครับเนี่ย บางรุ่นนะฮะบางรุ่น นะฮะนี่ อ่ารุ่นนี้ออกไม่ได้นะครับบางรุ่นมันถอดมาแล้วสวิตช์มันจะติดออกมาเลยนะครับแต่รุ่นนี้นะครับมันยังแค่ ปิดฝาไว้เฉยๆนะฮะสวิตช์จะซ่อมสวิตช์รุ่นนี้ก็ต้องเปิดออกมาทั้งตัวนะครับ นะฮะก็ต้องถอดอยู่ดีนะครับนี่นะฮะอย่างนี้ คว่ำลงนะครับแล้วก็ถอดน็อตสี่ตัวตรงนี้ ครับหลังจากถอดหมดแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมานี่ นะครับเปิดขึ้นมานะ นี่ ก็ขึ้นแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับใครอยากจะซ่อมอะไรนะฮะก็ตามถนัดเลยนะฮะประกอบให้ถูกด้วยนะครับนี่ นะออกมาแล้วอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ สวิตช์จะซ่อมสวิตช์ก็ต้องถอดนะครับ ครับผมถอดมาก็เพื่อที่จะเปลี่ยนสายไฟนะฮะ เปลี่ยนสายไฟ ก็ตัดออกไปแล้วเนี่ยครับตัดออกไปแล้ว เปลี่ยนสายไฟนะครับเพื่อนก็ไม่ต้องตัดไปจนถึงถึงสวิตช์นี่ก็ได้นะฮะเราตัดแค่บนบนนี้ก็ได้นะครับตัดแค่ท้ายๆนี่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ต่อ เราก็ต่อเอานะฮะ นี่นะครับ ก็ปลอกสายไฟ ผมก็ไม่พันสายไฟด้วยเทปพันสายไฟเลยผมจะใช้ย้ำหัวสายเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้แล้วจะรู้ว่ามันดีนะฮะการย้ำหัวสายเนี่ยนะครับมันประการหนึ่งมันคือมันได้มาตรฐานนะฮะ มันไม่ทำให้หักสายไฟเนี่ยชำรุดหักในอนาคตนะครับ แล้วก็ สะดวกนะครับไม่ต้องพันเทปไม่ต้องท่อหดท่ออะไรนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ สำหรับเพื่อนที่สนใจไอ้พวกครีมย้ำหรือว่าหัวหมวกอะไรนี้ก็ดูในช็อปผมนะครับ ดูในช็อปผมไม่ได้ใส่ตะกร้าไว้นะครับก็ บางทีพอผมใส่ตะกร้าแล้วนะครับ มันก็ไม่นำส่งขึ้นฟีดทำให้คลิปเราคนไม่ค่อยเห็นนะครับแบบความจริงผมอยากให้ความรู้นะครับแต่บางอย่างความรู้ที่ผมให้บางทีมันต้องมีเครื่องมือ ก็พอผมใส่ตะกร้าขายของไปมันก็ไม่โชว์ฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจพวกเครื่องมือที่ผมใช้ทุกอย่างนะก็เข้าไปดูในช็อปผมนะครับโดยกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะฮะที่รูปโปรไฟล์ทางขวามือนะฮะรูปกลมอ่ะแล้วก็เข้าไปในนั้นจะมีรูปกระเป๋าอยู่นะครับแล้วก็กดเข้าไปในนั้นจะมีของที่ผมขายทั้งหมดเลยนะครับ นะ เนี่ยฮะใส่เข้าไปเนี่ยแค่นี้เองครับแล้วก็ย้ำนะ ปึ๊บเนี่ยฮะมันก็แน่นแล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ นะฮะใส่ ใช้ไปใช้ไปมันก็ติดนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ ย้ำก็เสร็จเลยก็เสร็จเลยนะครับ พอเสร็จได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็แค่ผูกตรงนี้นะฮะ ผูก อ่า ผูกปมตรงนี้ไว้นี่ผูกปมตรงนี้ไว้นะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็เอา ตัวล็อกเนี่ยล็อกแล้วเดี๋ยวเราไปยึดกับ แผ่นเหล็กที่มันยึดตอนแรกตรงนั้นเมื่อกี้เนี่ยยึดกับแผ่นนี้นะครับเนี่ยยึด ให้มันล็อกไว้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียสายไปตรงนี้นะฮะมันทำให้สั้นลงนะครับ ก็แค่นี้นะฮะผมมาแนะนำวิธีการถอดไอ้นี่นะครับแล้วก็วิธีการปอกสายไฟวิธีการต่อสายไฟด้วยนะครับในคราเดียวกันเลยนะครับ